และนี่ก็จะเป็นรองเท้าตัวใหม่ที่ไปจัดมานะ แล้วผมก็จัดถุงเท้าของ วี เอส มาอีกหนึ่งคู่นะ จะได้ใส่คู่กันนะครับวันนี้ขาวคลีนมาก ป้ายไม่ถอดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของ วี เอส เลยนะ เพิ่งเปิดตัวมาเลย สีมันสวยนะครับ ก็เลยจัดสีนี้มานะครับ สีขาวนะ จริงๆ รุ่นนี้รู้สึกว่ามีสามสีนะ มีสีม่วง มีสีขาว แล้วก็มีสีชมพูนะครับ แต่ว่าผมถูกใจสีนี้นะ ก็เลยจัดตัวนี้มา เพราะว่าตัวเก่าผมกำลังจะพังนั่นเอง ตัวเก่าอ่ะผมก็ใช้มานานนะ ก็ประมาณเกือบปีเหมือนกันนะครับ มาดูตัวรองเท้าเนี่ย ตรงนี้มันเริ่มสึกแล้วเห็นไหม ถ้าคนเล่นแบดเป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้เริ่มสึกเนี่ย เริ่มมองหาคู่ใหม่ได้แล้วนะ แต่ถามว่าตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ตัวนี้รู้สึกว่ากำลังจะหมดล็อตแล้วนะครับ เบอร์ค่อนข้างไม่ค่อยมีแล้วนะ ตัวบนของ วี เอส เหมือนกันนะครับ อ่ะตัวใหม่ก็เป็นตัวบนของ วี เอส เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมาดู detail ทีละจุดเลยแล้วกันว่าตัวเนี้ยทำไมผมถึงซื้อมานะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ตรงเนี้ยจะเป็นแบบพวกรูระบายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยน่าจะทนมากนะครับ แล้วก็มีรูระบายนะ ตัวตรงนี้ก็จะมีเป็นเสริมความแข็ง มันจะเป็นพวกทำทรงอะครับ ทรงมันก็จะเป็นทรงของเขานะครับ ลาย ต่างๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในเนี่ยผมจะชอบของ วี เอส อยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะมีลิ้นตรงสามารถยึดกับตัวแผ่นของรองเท้าได้นะครับ ผมชอบของ วี เอส มากเลย ตัวเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ใครยังไม่เคยใช้ไอ้ตัวลิ้นตัวนี้จะเข้าใจว่าแบบลิ้นตรงนี้มันจะชอบหมุนไปหมุนมานะ ซึ่งของ วี เอส เนี่ยเขาจะใส่มาแทบทุกรุ่นเลยนะครับ การใส่ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ทรงเดิม แล้วเทคโนโลยีข้างล่างเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตัดสินใจจัดตัวนี้มา ตรงนี้จะเป็นการบิดนะ นี่ เป็นการบิดแข็งมากนะครับ เนี่ยมันจะไม่ค่อยบิดนะ เท้าเราจะไม่ค่อยพลิกนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยยังจะไม่รู้ว่า เฮ้ยทำไมเราต้องลงทุนกับรองเท้ามากๆเนี่ย ผมว่ารองเท้าเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับนะ เรื่องไม้เนี่ยลองลงไปเยอะเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ไอตัวกันบิดเนี่ยมีความสำคัญมากนะ มันจะช่วยป้องกันให้เราไม่ได้รับอุบัติเหตุนะครับสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่แล้วก็วิ่งคอร์ดไม่ได้แข็งนะครับ แล้วก็ขายังไม่แข็งแรงเนี่ย ซึ่งจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ฉะนั้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะสำคัญมากๆ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่องระบายอากาศมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วตัวนี้เห็นไหมข้างในจะเป็นอ่าคาร์บอนนะครับ คาร์บอนอยู่ตรงแกนกลางเลย ช่วยรับแรงกระแทก แล้วก็ทำให้โครงตรงกลางเนี่ยแข็ง แล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้นิ่มมากนะครับเนี่ยมันจะเป็นโฟมนะครับ คือคือถ้ากดเข้าไปอ่ะมันนิ่มมากๆครับ มันเป็นแบบ เป็นเหมือนเยลลี่อ่ะมันดึงๆหนึบๆเลยนะ เหมือนเป็นโฟมเด้งดึงๆอ่ะ เออ ตัวเนี้ยมีนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมมีอ่ะมันไม่มีนะ มันเป็นแบบนี้ นะ เห็นไหม ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นแผ่นคาร์บอน กันบิดแล้วก็รับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็มีกันบิดมา ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะมีกันบิดแล้วก็รับแรงกระแทกข้างใน แล้วก็จะมีตัว เด้งนะ ตัวนี้ก็รับแรงกระแทกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นของเราเนี่ยเด้งนะครับ เวลาเรากระโดดสูงๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยน่าจะซอฟได้เยอะมากๆเลยนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยที่ผมจัดมาเนี่ยต้องไปลองวิ่งในสนามนะ อ่ะอาจจะได้สัมผัสใหม่นะที่ดีขึ้นนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ผมรู้สึกว่า happy ยังเลย เพราะว่าเทคโนโลยีที่ใส่มารู้สึกว่าอ่ามันไม่เหมือนกับตัวเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องสีนะ ผมชอบสีขาวอยู่แล้วนะ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า เวลาใช้งานแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ ฉะนั้นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแน่นอนนะ ส่วนใครอยากจะจัดตามนะครับ ก็สามารถไปจัดที่ วี เอส Sport Thailand ได้เลย ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวแล้วก็เพิ่งวางจำหน่ายเลยนะครับ ก็สามารถไปลองจับจับลองลองดูก่อนได้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็ไปจัดกันได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย